สวัสดีครับ nano ok นะจ๊ะมาเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวนี่ไปดูรถกันนะครับแต่เป็นมิตซูนะไม่ใช่อีซูซุนะครับเป็นมิตซูนะครับสตราด้าปีศูนย์สี่นะครับ เบื้องต้นเจ้าเจ้าที่เขาแจ้งมาเนี่ยแจ้งว่าสวยนะรถสวยแต่ก็มีตำหนิบ้างนิดหน่อยนะครับได้ปีปีศูนย์สี่เครื่องสองพันห้านะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูหน้างานกันว่ามันสวยยังไงนะครับก็อย่างแต่ราคาแรงหน่อยนะ ก็อย่างที่บอกตอนนี้ถ้ารถราคาค่อนข้างสูงนะครับหาซื้อยาก บางทีรถคันนี้เป็นของรุ่นน้องนะครับที่เขาเขาก็ขายรถเหมือนกัน นะครับแต่เราไปดูว่า มันได้ไหมนะครับไปเดี๋ยวไปดูนู้นนะครับไปกรุงเทพนะครับรถอยู่กรุงเทพ บางทีหากินมันก็ไม่ง่ายนะอย่างที่ผมบอกบางทีหากินก็ไม่ง่ายเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยมันก็ต้องวิ่งเข้ากรุงเทพกันนะครับจะได้รถไม่ได้รถเดี๋ยวไปดูเนื้อหาสาระกันอีกทีหน้างาน นะครับไปไปดูด้วยกันนะครับแล้วเจออีกทีหน้างานเลย อ่าตอนนี้ก็มาถึงรถแล้วนะครับก็ เนื้อหาสาระพอได้เนาะ รอนกระบงกระบะถือว่าค่อนข้างดีนะ ดูกันคร่าวๆไปก่อนนะครับ ตอนประตูดีนะครับภายนอกภายในถือว่าดี นะครับ เบาะก็มีเย็บหน้ามาใหม่นะแต่ก็พอได้นะครับ แผงลำโพงหลังคาโอเคนะครับ ไม้ตามนี้นะครับ อ่านี้เป็นห้องเครื่องนะครับถือว่าดีนะครับห้องเครื่องก็ขันนงขันหน้าถือว่าเดิมนะครับ ห้องเครื่องก็ถือว่าเดิม อ่ะ อ่ะดูกันคร่าวๆไปก่อนนะครับ สียังเป็นสีด้านๆนะครับปีสองพันสี่ขึ้นมาเนี่ยสองพันสาม สองพันสี่ห้องเครื่องจะเป็นสีด้านๆแล้วนะครับแต่ว่า ตะขงตะเข็บหน้าเนี่ยยังถือว่าเดิมนะครับ มีแก้มซ้ายนะครับแก้มเนี้ยแก้มซ้ายน่าจะเปลี่ยนมานะครับแต่ว่าไม่แรง นะครับจะเปลี่ยนด้วยเหตุผลอะไรถือว่าไม่แรงเพราะว่าคานหน้าก็ยังสวยอยู่นะครับ เครื่องดีนะครับเมื่อกี้ผมลองดูแล้วนะเครื่องค่อนข้างดีเงียบดีนะครับ ก็ไม่ดังไม่พ่นนะครับช่วงลงช่วงล่างก็ถือว่าดีนะครับก็ตีดีนะครับ เนี่ยถือว่าดีเลยนะ ตัวนี้เป็นตัวสองพันสี่นะครับหน้าตะแกรงนะครับก่อนศูนย์ห้าก็จะเป็นตัวนี้หน้าตะแกรงตัวนี้จะหายากนิดหนึ่งนะครับก็ไม่ค่อยเจอกันเท่าไหร่ไม่รู้เป็นไรนะ ไม่ค่อยเห็นก็เห็นก็จะเป็นสองพันห้าตัวศูนย์ห้าหน้าไททันไปเลยนะครับหน้าคล้ายๆไททันไปเลย ฝากระโปรงนี่เป็นของเดิมเนาะ ก็รวมๆประมาณนี้เดี๋ยวผมไป ถ่ายให้ดูอีกทีแล้วกันที่บ้านนะครับว่า เหตุผลอะไรทำไมถึงซื้อรถคันนี้นะครับราคาอาจจะตึงหน่อยแต่ว่า ก็ชั่วโมงนี้ไม่เบียดมันก็ไม่มีบวกครับก็ต้องต้อง ต้องเอานะครับเอามาติดมือไว้ก่อนเพราะว่าบางที เอฟ ซี ตามอยู่ก็ไม่มีรถให้ดูนะครับเดี๋ยวผมไป ไอ้นี่ถ่ายอีกทีที่บ้านให้ดูแล้วกันนะครับคลิปนี้เดี๋ยว เอาไปว่ากันที่บ้านอีกทีรวมๆเลยยาวๆเลยนะครับเหตุผลยาวๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมารวมกันอีกที นะครับ อ่าอันนี้ได้มาแล้วนะครับสตาร์ด้านะครับปีศูนย์สี่นะครับ ก็กำลังขับกลับบ้านกันนะครับตอนนี้ นะ ช่วงลงช่วงล่างถือว่าดีนะครับรถคันนี้ช่วงล่างดีเลยนะครับ ก็ขับดีนะครับแต่ว่าสีสันมีริ้วรอยบ้างนะครับแต่ภายนอกภายในสวย นะครับเพื่อนๆเห็นกันไหมเพราะเนี่ยมืดแล้วนะครับผมก็เริ่มกลับตอนมืดแล้วพอออกมาก็ประมาณ ประมาณสี่โมงกว่าแล้วครับมาถึงนี่ห้าโมงห้าโมงกว่า นะครับออกมาประมาณสามโมงอืมสามโมงกว่านะครับมาถึงนี่ก็ประมาณ สี่โมงกว่าๆกับห้าโมงนะครับ ก็ สรุปต้องซื้อนะครับเพราะว่า รถตอนนี้มันหายากจริงนะครับแล้วก็มาบางทีเบียดเหลือนิดๆหน่อยๆก็ต้องเอานะครับรถคันนี้ต้นทุนค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ อ่า แต่อย่างดีมันได้เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับได้เครื่อง สองพันห้าร้อย แล้วก็ อ่าอย่างที่ผมแจ้งกับเพื่อนๆไปคือรถก็มีข้อดีของเขานะครับรถมีข้อดีของเขานะครับก็เนื้อหาสาระค่อนข้างดีนะครับคือ โครงสร้างอ่ะ ถือว่าดีนะครับโครงสร้างเขาถือว่าดีนะครับก็ อาจจะมีแก้มด้านซ้ายนิดนึงนะครับแก้มเปลี่ยนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่คิดว่าเปลี่ยนนะถ้าตามสายตาผมคิดว่าเปลี่ยนแต่ว่าตรง อ่าคันหน้ามันเดิมอยู่ผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับก็ อ่ารวมๆอ่ะเดี๋ยวผมไป ไอ้นี่อีกทีนึง ไปแจ้งกับเพื่อนๆอีกทีนึงอีกทีนึงเพราะว่าทำไมผมต้องซื้อรถคันนี้นะครับนะครับเพราะว่าบางทีราคามันค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าตอนเนี้ยไม่ซื้อก็ไม่มีรถคุยอย่างนี้เลยไม่ซื้อก็ไม่มีรถขายนะครับแล้วก็ผมไม่ได้รถมา อ่ะเดี๋ยวถึงบ้านก่อนดีกว่านะครับแล้วขับรถอยู่ด้วยมันอันตรายเนาะผมก็ ถ่ายเพื่อนๆดูว่ารถเนี่ยมันขับโอเคอยู่นะครับขับใช้ได้อะครับถือว่าขับช่วงล่างถือว่าแน่นนะ ช่วงลงช่วงล่างเนี่ยถือว่าขับดีเลยนะครับแล้วก็เฟืองท้ายเกียร์เฟืองท้ายไม่หอนนะครับก็ขับใช้งานได้นะครับถ้าใครหาเข้าไร่เข้าสวนก็ ลองดูนะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้อีกทีนึงแต่อันนี้ผมจะบอกว่าทำไมผมซื้อรถคันนี้อย่างนี้ดีกว่านะแต่เดี๋ยวผมไปถ่ายที่บ้านอีกทีเมื่อกี้ผมก็ไม่สะดวกกับ อ่าตรงบ้านเขานะครับเพราะว่า ถึงจะเป็น อ อ่าพรรคพวกกันที่แบบพ่อค้ารถเหมือนกันแต่ว่าบางทีเขาไม่สะดวกอะ จะให้เราถ่ายนะครับเราก็จะถ่ายมานิดๆหน่อยๆนะครับว่าผมไปซื้อมาจริง <laughs> ไม่ได้แบบไปแอปมาอะไรอย่างนี้นะครับก็คือหมายถึงว่า ว่าไปถ่ายแบบว่าอะไรมาอย่างเงี้ยก็คือผมไม่ซื้อนะครับผมไปดูนะครับรถมันตัดเข้ามาก็ราคาจะสูงนิดนึงเพราะว่าผ่านมือกันมาอย่างที่ผมบอกมันก็ต้องมีเขาก็ต้องมีกำไรนะครับทำอะไรก็ต้องมีกำไรเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติเพียงแต่ว่าเราก็จะเหลือน้อยแต่ว่า ถ้าไม่เอาผมก็ไม่รู้นะ เพราะต้นปีมานี่ก็ยังไม่ได้ลดไม่ได้เข้ามือคือเข้ามือมาบ้างแต่ว่าบางคันก็ไม่ใช่สไตล์ของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผมก็ไม่ได้เอาลงไปนะครับผมก็ บางคันมันแพงบางคันมันมันเป็นรถที่มันแบบราคาสูงๆผมรู้ว่าไม่เล่นกันนะครับอย่างนี้ก็คือราคาแสนต้นๆอ่ะอะไรอย่างเงี้ยก็ จะทำให้ดูนะครับแล้วก็บางคัน อ่าถ่ายไม่ได้เลยคือหมายถึงว่าเขาห้ามถ่ายเลยผมไปซื้อเนี่ยเออบางทีไปซื้อมาก็ประมาณสองสามคันแล้วแต่ว่าเขาไม่ให้ถ่ายเลยก็เลยเลยคิดไปคิดมาไม่ทำดีกว่าไม่ทำคลิปก็มามาทำคลิปคันนี้นะครับก็เป็นสตราด้าปีศูนย์สี่นะอ่ะเดี๋ยวกลับถึงบ้านนะครับเดี๋ยวน่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละผมจะถ่ายอีกทีนึงเพราะกลับไปคงจะมืดแล้วแหละเพราะนี่ยังอยู่พระรามสองอยู่เลยนะครับอยู่พระรามสองยังไม่ไปไหนเลยก็รถมันติดนะก็เพิ่งจะเริ่มโล่งๆออกมานะครับอยู่ช่วงวงแหวนอยู่นะครับนะ นะถ้าเห็นป้ายก็จะเห็นอยู่สมุทรสาครเนาะนี่เริ่มจะออกสมุทรสาคร นะพอเห็นกันไหม เพื่อนๆดูนะอ่าซ้ายก็ไปพระประแดงแล้วนะก็ตรงนี้ก็จะเป็นวงแหวนนะครับก็วิ่งอีกร้อยโลต้นๆนะครับก็ เดี๋ยวถึงบ้านแล้วอาจจะเป็นพรุ่งนี้เช้านะครับผมจะถ่ายดูอีกที รอบคันโดยละเอียดว่าประมาณไหนทำไมผมต้องซื้อมารถคันนี้นะครับนะครับอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วผมจะรายงานอีกทีหนึ่งดีกว่านะครับป้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันอีกทีนะครับ วันนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับก็เช้ามาผมก็จะมารีวิวให้นะครับว่าทำไมผมต้องซื้อรถคันนี้นะครับเอาอย่างนี้หนึ่งตอนนี้รถแพงนะครับ ถ้าไม่สู้ราคาก็จะไม่ได้ลดนะครับผมไม่ได้ลดมาหลายเดือนแล้วพูดง่ายๆเสี้ยนด้วยหนึ่งแล้วก็สองก็ มันต้องทำมาหากินนะครับนะครับก็ บางทีทำแล้วกำไรเหลือน้อยก็ต้องทำนะครับแต่รถคันนี้ก็ มีข้อดีของเขานะครับผมถึงได้เอามานะครับรถมันก็ได้บางๆนะครับทรงก็จะเป็นเดิมๆนะครับแล้วก็ ก็รวมๆผมถือว่าได้นะครับแต่ราคามันจะตึงหน่อยนะครับถามว่ารถคันรุ่นนี้ต่ำแสนมีไหมมีนะครับแต่ว่าอ่ารวมๆผมชอบรถที่มันค่อนข้างบางแล้วรถภายในสะอาดสวยนะครับอย่างน้อยมันก็มันจะเป็นทุนนะครับมันจะเป็นทุนก็คือว่าดูแล้วสบายตานะครับแล้วก็ช่วงล่างคันนี้เจ้าของก็เก็บมาใหม่นะครับก็ค่อนข้างแน่นนะครับไม่หลวมเลยนะครับขับค่อนข้างดีแอร์เออเย็นนะครับวิทยุมีฟังนะครับมามาดูไปคร่าวๆก่อนนะครับ นี่นะ ถ้าสตราด้าเนี่ยผมจะดูไฟก่อนโคมไฟหน้าเนี่ยแท้แท้แท้ยังไงก็คือจะมีติ๊กเกอร์ตัวนี้อยู่ถามว่าของเก๊มีไหมมีนะครับแต่เราพอจะดูได้ว่ามันเป็นของแท้นะครับ สองข้างเลยนะครับ จะมีหมดนะครับ แล้วรถเขาบางๆเนาะ นะนะ รถไม่หนานะครับมองง่ายๆ ฟังเสียงเคาะแล้วกัน หลังคาบางๆนะครับ กระบะเขาเคยใส่หลังคามานะครับมันเหมือนหลังคาคาริบอยอะนะครับก็ครอบไว้นะครับ แต่ตอนนี้คาริบอยออกไปแล้วนะครับก็เหลือแต่ ก็พูดง่ายๆเหลือแต่ร่องรอยนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับเนี่ยอย่างที่เป็นกาวยาวไว้อย่างนี้แล้วก็มีรูเจาะไว้นิดหน่อยถ้าคนไม่ถือก็ไม่เป็นไร หรือว่าคนจะเอาไปใช้ก็ไปซื้อแม็กไลเนอร์ครอบไปเลยนะครับเนี่ยพวกเม็ดอาร์คพวกนี้สำคัญ นะอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือลอนกระบะค่อนข้างสวยนะครับอาจจะมีร่องรอยการทุบของบ้างอะไรบ้างเพราะรถคันนี้เขาครอบอ่าแคลิบอยไว้แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ใส่แม็กไลเนอร์นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีริ้วรอยให้เห็นเป็นรอยสีถลอกแบบนี้ที่ขนของมั่ง ตีนเหยียบบ้างอะไรบ้างอะไรแบบนี้ก็จะเป็นปกติแต่ว่า พวกนี้จะต้องเดิม นะ ผมก็ดูเอาหลักๆนะครับเนี่ยพวกเม็ดอาร์คอะไรพวกนี้ สีสันรวมๆก็จะมีริ้วรอยบ้างนะครับแต่โครงสร้างเขาได้นะโครงสร้างเขาได้ นะครับ เนี่ยก็จะมีสีซีดนะครับที่ฝากระโปรง นะครับแต่ผมถือว่าเป็นฝากระโปรงเดิมได้นะครับ แล้วก็ภาษีก็หกเจ็ดเนาะภายนงภายในมันได้ด้วยนะ อืมรวมๆแล้วเนี่ย เนี่ยคอนโซลคอนโซลหน้าก็สวยนะครับพวงมาลัยได้พวงมาลัยเดิมนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็ดูรถประมาณนี้แล้วก็ พวกซอกเซิร์กอะไรพวกนี้เขาได้เดิมอยู่นะครับรถไม่มีพลิกรถไม่มีคว่ำนะครับก็ ก็สู้ราคานะครับเอามาเบียดเบียดมาเอามาขายนะครับ นี่นะครับสองฝั่งนะครับตะเข็บพวกนี้สำคัญ นะครับแล้วอย่างบอกรอยต่อตัวนี้รอยจิกตัวนี้ต้องคมชัดนะครับถ้ามันเป็นแบบ เป็นแบบมีการไอ้นี่ไปแล้วหมายถึงว่ามีการโป๊ไปแล้วมันจะของสตาร์ด้าจะโป๊ยากนะครับให้มันให้มันดูเป็นเหลี่ยมเป็นอะไรแบบนี้ นะครับถ้ามันมีปัญหาแล้วเนี่ยทำยากนะครับ นี่คือบาร์โค้ดเขายังอยู่นะครับติ๊กเกอร์บอกลมยางยังอยู่ นี่นะครับกาว ประตูนะครับ ลอนถือว่าสวยสวยพอสมควรนะอย่างนี้มันอาจจะไม่สวยจัดคันนี้เท่าที่ผมซื้อมาก็คือถ้ามันราคาทะลุแสนเนี่ยจะต้องสวยกว่านี้แต่ตอนนี้บอกตรงแล้วมันแพงถ้าผมไม่ไม่สู้เข้ามาก็ ก็จะไม่ได้รถนะครับก็ไม่มีรถขายก็ลองเอาเข้ามาเหลือน้อยไม่เป็นไรนะครับให้มีรถขายไปบ้างนะครับแล้วไม่ได้ซื้อรถนานๆมันก็น่ากลัวอยู่นะ นะครับก็คร่าวๆประมาณนี้ก็คือรถคันนี้เดี๋ยวว่าเก็บงานอีกนิดหน่อยนะครับเพราะว่า เขาก็เก็บงานมาระดับหนึ่งแล้วนะครับตัวรถก็คือเก็บงานมาระดับหนึ่งแล้วแต่ว่ารวมๆเราต้องมาเก็บอีกนิดหน่อยนะครับมาเพิ่มเติมตาม ตามมาตรฐานของเราอย่างนั้นดีกว่านะก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับกับเจ้า ไปซื้อเจ้า Strada นะครับ ปี ศูนย์สี่ นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ก็ผมก็พาไปนะครับ แต่ว่าโอเค อย่างที่ผมบอกก็ไม่สะดวกถ่ายตรงที่บ้านเจ้าของนะครับ ก็มาถ่ายให้ดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งตรง ที่บ้านเราเองนะครับ ก็ประมาณนี้รถคันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดหาอยู่อะไรอยู่ก็ติดต่อมาได้นะครับ Facebook Nano OK นะครับ แล้วก็ ช่องทางก็ YouTube นะครับ Nano OK Used Car นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็ อันนี้ผมมารีวิวให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว คลิปลงขายเดี๋ยวผม เอาไปลงให้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ก็พาไปซื้อกันเดี๋ยวผมก็จะมาชงรถคันนี้อีกนะครับ ก็คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับกับ Nano OK นะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ จนกว่าเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าสวัสดีครับ